สวัสดีครับมาปะกับเพจลุงแดงเข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมาทำจอผักกาดกันนะครับ จะมีผักกาดจอนแล้วก็มีลูกหมูกะปิ ถั่วเน่า มะขามเปี๊ยะผงนัวผงปรุงรสและฮะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำกัน เดี๋ยวมาปิดก่อน ใส่น้ำต้ม เปิดฝาดู เน่าใส่ปรุงรส พริก นัว ปิดแก๊ส สุกแล้วตักใส่ถ้วยเลยนะครับ มามากินข้าวกับลุงแดงจอผักกาดกับพริกแดงใส่มะกอกครับ อืมน้ำตะแตะ